เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ready or Not คุณพร้อมหรือไม่ มาเบียว Tactical กันดีกว่า
Roger, I'm coming to you.
เอาละ ก็ผม <laughs> หาเพื่อนเล่นไม่ได้เพราะ
TOC to entry team.
นั้นก็เล่นกับบอทนี่แหละ
Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate.
เปิดประตู อ๋อ นี่มัน แง้ม
Entry team,
โอเค
you are cleared to proceed with the mission.
มา ได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง
Stay on me.
ตามกูมาแล้ว เข้า
All right, you got point.
ขอเช็คข้างในนี้ก่อน ไม่มีคนนะครับ เอาละ เกมนี้เป็นเกมแนว พูดยังไงดีวะ <laughs> Tactical Shooting มั้งอ๋อ หลาย ๆ อย่างค่อนข้างจะ สมจริง
Stay on me.
I'm on your six.
เพราะงั้นก็ เอาละสั่ง Open and Clear
Open the door. Clear it.
ไป
Roger that, sir.
ส่วนเราก็รออยู่ข้างหลัง
Look at that. It's open.
ไป ไป ไปไป
Drop the gun. Put the gun down, now!
ล้มเรียบร้อยเออร้องด้วยความเจ็บปวด
Restrain targets.
เจ็บมัน เอ้ย เจ็บมัน <laughs> จับมัน จับมัน
We have a suspect down here. Need medics ASAP.
วีเชียถือปืน อะไรวะเนี่ย
Lock up that weapon.
เก็บปืนมัน
Copy.
ด้วย
Roger that, sir.
Clean house and we'll take them out.
โอเค ไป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 กันต่อด้วยความรวดเร็ว คลิปนี้เป็นไปได้ไม่อยากให้นานมาก มีใครอยู่ตรงนั้นไหมเอ่ย อ่ะไม่มี เอ้ยมีว่ะ
Drop the weapon now!
ล้ม ล้ม นั่นแหละ กูตะโกนบอกทีเดียว ไอ้เหี้ย กูแย่ไปไหมเนี่ย โอเค สองศพ ไม่รู้ตายไหมล่ะ
Provide support on me.
ตามกูมาแล้วเข้า โอเค ขอเช็คก่อนนะ มีใครอยู่ข้างในไหมเอ่ย ไม่มีครับ เฮ้ย มี มี ใครเปิดประตูวะ เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้าประตู มันอยู่หน้าประตู มันเดินมาละ เห็นสองคน ระทึกชิบหาย เฮ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว Open and Clear จัดการ
Open the door. Clear it.
All right, copy that.
เดี๋ยวกูคุ้มกันตรงนี้ให้ โอเค
Moving up.
ไป
Hands up.
Drop the gun!
Hands up.
Don't make me shoot you!
โอ้โหล้ม
Put your hands up.
เรียบร้อยครับ
Down on your knees.
ยิงยิงยิงไอ้เหี้ย เยอะเยอะเยอะไอ้สัตว์เฮ้ยถ้าเล่นกับเพื่อนมันน่าจะง่ายกว่านี้ หรือเปล่าวะ มันล่วงปะวะ ไอ้ล่วงวะ ไอ้เชี่ยกูยิงโดนตัวประกันไหมเนี่ย
Moving and clear.
ไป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  เข้าไปเคลียร์เข้าไปเคลียร์
All right,
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
roger that.
มึงไปไหน
Moving and clear.
On the move.
บอกให้ไปเคลียร์ตรงนู้นบัดโถ่ย ไปไปไป เอา พร้อม
On the move.
ไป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  เอ้ย มีปะทะกันแล้ววะ ไอ้ เชี่ยนี่ตายเลย
Suspect killed.
T O C reporting.
คุ้มกันกูด้วยนะ
Roger that, entry team.
เอ้ยยังไม่ตาย
Tag 'em and keep moving.
ไอ้เชี่ยนี่มึน
Suspect is clear, but unconscious.
All right.
เอาละหวังว่าจะยังไม่มีใครเปิดประตูมาล่อกูเหี้ย
T O C to element. We'll take them out.
โอเค
Restrain targets.
โอเค จับมัน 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 เดี๋ยวคุ้มกันให้ แล้วก็
Okay, done. Contact secured.
โอเค โอเค เดี๋ยวกูเก็บหลักฐานแป๊บ
That's what they all say.
จริงห้องแม่งยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะเนี่ย
This is T O C. Copy, entry team.
โอ้ยเชี่ย
Suspect killed.
โจรตายหมดแล้วเหรอ <laughs> ไอ้
T O C to high ground.
ถ้าผมเงียบๆ ก็โอเค
Roger that, entry team.
ถ้าผมเงียบๆคือกำลังจริงจังนะ
Suspect standing by for transportation.
เอาละ ไหนมีปืนตกตรงไหนอีก
T O C reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
เนี่ยเหลือแค่หาตัวประกันแล้วดิ เฮ้ย นี่กูเคลียร์จบโคตรไวโอเค เดินหาตัวประกันทีนี้ โอ้ย โอ้ย กูขอโทษ กูขอโทษ
Hands up, police,
You point that fucking gun at me!
ไอ้เหี้ย กูขอโทษ กูได้ตั้งใจไอ้เหี้ย กู <laughs> ยิงตัวประกันไปนัดหนึ่ง
It's just an agency. They do casting, pictures. I, I
โอ้โห ไอ้เชี่ยบนใหญ่เลยขอโทษครับ
Civilian is secured.
T O C to high ground.
โดนเก้ามมเข้าท้องนิดหน่อยไม่น่าจะเป็นไรหรอก <laughs>
Keep going.
โอเค อันนี้ไม่มีอะไร
Down on your knees.
ยกมือขึ้น
Hands up, do it now.
ยกมือขึ้นแล้วก็
Put your hands up.
โอเค
fucking gun at me!
โอเค โอเค
Make a
Hands up now.
ใจเย็นใจเย็น
Drop your knees.
เอาละ จับไว้ก่อน โอ้ยเชี่ยหัวทิ่มเลย
It's just an agency. They do casting, pictures. I, I don't know.
Civilian is secured.
T O C to entry team.
อ้าว
We've had a rough life.
ถีบ
Do you understand?
ตอนนี้ ศัตรูน่าจะหมดแล้วแหละ เพราะว่าเหลือแค่ซิบิเลียน โอเค น่าจะตามนั้น แต่ขอเดินเช็คให้ครบทุกห้องก่อน อ่ะ ตรงนี้ล็อก สบายใจได้ เพราะมันก็เปิดมาหาเราไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ล็อก งั้นกูถีบเลยแล้วกัน
Hands up. Drop your knees.
โอเค ไม่มีใครในห้อง อันนี้ถีบเลย สักสอง ครั้ง
Hands up. Above your head.
อืม ไม่มีใครใช่ไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Get down. I want to see hands. Get on the ground now.
อะไรเนี่ย นั่ง ลง
Police, hands up.
ทำไม ไอ้เชี่ยนี่ลุกวะเนี่ย ยิงแม่งเลยแล้วกัน
We've got a dead suspect fall in behind me.
ตายไหม เอาละ
All right, you got point.
Restrain targets.
เช็คห้องน้ำ
T O C to element. We have rules outlined for a reason.
ไม่มีคน หวังว่าจะ ไม่มีจริง
Okay, done.
Act within them.
Contact secured.
เอาละ เฮ้ย นี่ถือว่าเกมไวใช้ได้เลยนะ
Don't worry, everything will be fine.
He's the one you want.
โอ้ยเชี่ยแม่งด่ากันใหญ่
This is T O C.
Don't move.
Roger that.
Stay put.
Trailers incoming.
เอาละ
Proceed with caution.
Please don't do this. I have a daughter.
Civilian cuffed and ready for trailers.
ส่วนมึง
T O C to entry team.
report แล้วยัง โอเค
Roger. Trailers inbound.
เก็บหลักฐานทุกอย่าง โอเค ยังเหลือตัวประกันอยู่ ซึ่งกูเดาว่า เดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คประตูนี้ก่อน ไม่มีคน ซึ่งกูขอไม่ขึ้นไปแล้วกัน
Get down! I want to see hands.
มีใครอยู่ข้างในไหมเอ่ย
Hands up!
อ้าวไม่มีว่ะ แล้วซิมบิเลียนหายไปไหนอีกคนหนึ่ง หรือเปล่าวะกี่คนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูพลาดใครไป หรือกูเผลอยิงกระบาลใคร เดี๋ยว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  เอ๊ะมันซ่อนอยู่ไหนอะ เฮ้ยมึงเห็นตัวประกันอีกคนไหม ไอ้เหี้ยตัวอ้าวกดผิด เฮ้ยตัวประกันหายว่ะ
Hands up! Do it now!
กดเรียกตัวดิ
Hands up!
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
Put your hands up!
ตะโกน hands up ไปเรื่อยๆมันจะได้ยินไหมเนี่ย เอ้า เอ้าเชี่ยตัวประกันหายหายไปไหน มันอยู่ข้างบนปะวะ เอ่อ <laughs> ชิบหายละ ตัวประกันไม่ครบว่ะ ต้องค้นหา เริ่มทำการค้นหาด่วนๆ เฮ้ยตัวประกันอยู่ไหนวะ หรือกูยังไม่รายงานเหรอ อ๋อก็รายงานไปแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่
Down on your knees.
โอ้โหย
Get on the ground.
<laughs> มายืนมองรูปอะไรตรงนี้หรอนั่ง
Hands up above.
ลง
Police, hands up!
นั่งลงเออนั่นแหละ โถอีเวน <laughs> จริงเนี่ย
George! It's George you want!
อ่าพูดอะไรก็พูด เถอะมา
Civilian good to go for evac.
ครบแล้วยัง
T O C reporting.
เฮ้ยยังไม่ครบ อ่ะ
Great work, entry team. Keep it up.
ยังไม่ครบอ่ะเฮ้ย ตัวประกันไม่ครบเกิดอะไรขึ้น มีใครที่กูยังไม่ได้กด report อีก อีเนี่ย ก็ไม่เนี่ย อ้าวเฮ้ย
Police, get down!
ไม่ใช่ ชั้นบนเหรอ
Fall in. You've got point.
มีอยู่ชั้นบนอีกเหรอ เฮ้ยไม่เอานะปกติไม่เคยเห็นตัวประกันไปยืนอยู่ชั้นบน
Hands up above your head.
อยู่ในนี้เหรอ ก็ไม่มี อะไรวะ เฮ้ย มันจะเล่นซ่อนหากับกูเหรอ อ้าวอ้าว <laughs> ชิบหายตัวประกัน ตัวประกันหาย
Police, hands up!
ฮะ
Police, get down!
เหมือนได้ยินเสียงอยู่ไหน
Down on your knees.
เอ้ยเอ้ยออกออกออก
Hands up, do it now!
อยู่ไหนวะ ข้างหลังนั่นเหรอ เดี๋ยว โอ๊ยเดินไปสิวะ บอทฝั่งเราแม่งโง่ใช้ได้เลย
Put your hands up.
Oh my God.
อ้าว อยู่นี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เดี๋ยวโดนตัวประกัน เปิดเปิดเฉยๆอ่ะไม่เอากูจะเปิดนะ ฮัลโหล อ๋ออยู่นี่อีเวนนั่ง
Hands up now.
ลง
Drop your knees.
ขอทุบสักทีหนึ่งเถอะวะนั่ง ลง
Hands up.
Okay, okay.
Hands up above your head.
เออ โอ้โหให้กูเดินหาตั้งนาน
Make him secure.
จับมัน
Secured and ready for trailers.
โอ้โหเจ้ามึงมาอยู่นี่เองเหรอเนี่ย กูเดินมานี่ก็ได้
Don't worry, everything will be fine.
โอเคเรียบร้อยครับผมไปไปดูกันกูได้แต้มเท่าไหร่น่าจะโดนหักเยอะอยู่
T O C reporting. Copy that.
มา
Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
โอเค ไหนดูซิได้แรงอะไร A อ่ะ อ๋อ เย็ดเคหักร้อยกันเนี่ย อือหือ ได้ B ว่ะ <coughs> ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยตัวกันหาย คอนเทนต์เลสัต <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับผม
Right now!
อ๋ออ๋ออ๋อเชี่ยแม่งด่าใหญ่เลย โอเค อ่ะ แล้วไว้ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ อ่า โอเค แล้วเจอกัน